สวัสดีครับกับสวัสดีลูกค้า และผู้ที่ให้เกียรติติดตามรับชมทุกท่านเลยครับคราวนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูรถไถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถยันมา49แรงนะครับ ตัวนี้ก็กำลังหาเงินเยอะนะครับผมครับกำลังจะเป็นพิมพ์นิยมอีกตัวหนึ่งนะผมของยันมา ว่าตัวนี้ก็เลิกผลิตไปแล้วครับ บล็อกที่มาแทนก็จะเป็น51แรงนะครับ ตัวนี้ คันนี้ก็ยังถือว่ารถนิยมกันดีนะครับรถใช้งานดีครับทน ถึกทนครับที่เห็น โล่งๆนะครับ เรากำลังเช็คระบบไฟให้นะผมครับกำลังเช็คให้พร้อมใช้งานครับตัวนี้ก็ สวยๆเดิมๆครับคันนี้เดิมทั้งคันนะครับคันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี660ด้วยนะตัวนี้ รถยังปีใหม่ๆอยู่นะครับรถปี60เดี๋ยวเรามาดูชั่วโมง 2,000 เห็นไหมครับ2,962 ชั่วโมงครับตัวนี้ชั่วโมงยังไม่เยอะนะครับ เรากำลังแกะเช็คระบบไฟให้นะครับ ตัวนี้ที่แถมไปให้อีกตัวก็จะเป็น ตัวไอ จำชื่อไม่ได้ตัว ประคองคานหน้านะครับตัวนี้เป็นตัวประคองคานหน้าให้คานหน้ามีอายุการใช้งานที่ยาวขึ้นนะครับ แล้วก็มีท่อซิ่งแถมไปให้นะครับตัวนี้เจ้าของเดิมติดมา สวยครับใบมีดก็ยังสวยครับยางหน้าหลังสวยนะครับยางหน้านี่ถือว่ายังเต็มนะครับ ยางหน้าถือว่ายังเต็มครับ 90% เลยตัวนี้ ยางหลังก็ 60-70% ครับเหลือเยอะใช้งานได้ยาวๆครับผมครับผานพวนที่ ติดมากับรถนะครับ จะเป็นผานพวนตัวนี้น่าจะเป็น LCS นะครับ ผ่าน LCS เป็นใบ22ครับผมครับ ท่อนท้ายก็ยังเป็นสีเดิมครับคันนี้เดิมๆทั้งคันนะครับ อย่างที่บอกไป ตัวแขนยกแขนอะไรก็แขนข้างโซ่ข้างก็ยังแน่นๆนะครับฟิตๆทุกตัว เป็นรถไล่นะครับ ตัวนี้เป็นรถไล่ รถไม่ผุครับผม กระทะล้อก็ไม่เชื่อมไม่ดามครับ จุดเลือดซึมคันนี้ก็ไม่มีนะครับดูจากตาเปล่ายังไม่มีนะครับตัวนี้ แล้วก็มี ครับติดตั้งเพิ่มนะครับ เป็น เพลากากบาทนะครับตัวนี้ครับ เป็นเพลากากบาท ตัวนี้ใช้งานยาวๆนะครับ แปลงเพลาเรียบร้อยคันนี้ เป็นปัญหาหลักๆของยันมานะครับ เพลานะครับจะชอบหลุดนะครับ ลูกปืนจะชอบหลุดชอบแตกนะครับ เป็นวิธีการแก้ปัญหานะครับตัวนี้ครับ เป็นเพลากากบาทครับผม ส่วนมากเราจะใช้กันอย่างนี้นะครับ ของยันมาจะชอบแปลง กันอย่างนี้นะครับผมครับไม่ต้องแปลกใจครับผม แล้วก็มีประคองคานหน้าด้วยครับคันนี้ก็ถือว่าจบนะครับคันนี้ อุปกรณ์แต่งมาถือว่าจบๆเลยครับ คันนี้ก็เดี๋ยวเราลองไปชมคลิปการใช้งานกันดูนะครับคันนี้ รับรองว่าแรงๆครับไปชมกันเลยครับ